อบจ.เมืองปากน้ำจัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพดีสู่วิถีชีวิตสมุทรปราการ ที่ห้องประชุมโรงแรมเกาะลันตาสุวรรณภูมิถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับเทศบาลนครสมุทรปราการและหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพดีสู่วิถีชีวิตสมุทรปราการ หลักสูตรอาสาพัฒนาพึ่งพาได้มอบหมายสุขภาพดีประจำปี 2563 รุ่นที่ 1 เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการหรืออสม.โดยมีนายชนสวัสดิ์ สวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธาน ในพิธีมอบกระเป๋าอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยใช้งบประมาณส่วนตัวในการจัดซื้อกระเป๋าอุปกรณ์ทางการแพทย์ภายในกระเป๋าประกอบด้วย 1 อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย 2 เครื่องชั่งน้ำหนัก 3 สายวัดรอบเอว 4 สายวัดความสูง 5 เครื่องคิดเลข 6 ยาสามัญประจำบ้าน 7 เจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยพร้อมคู่มือความรู้ในการป้องกันโรคระบาดเพื่อให้อสม.นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเชิญเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดมาเป็นวิทยากรอบรมความรู้ภายในงานได้มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการอสม.ชำนาญการและผู้ช่วยในการปฏิบัติงานจาก6อำเภอในจังหวัดสมุทรปราการรวมทั้งสิ้นจำนวน 3,000 คนเข้ารับการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 1-10 กันยายน 2563 จำนวน 10 วันรุ่นละ 300 คน โดยรุ่น 1 ประกอบไปด้วยตำบลบางปลาตำบลบางพลีใหญ่รุ่น 2 ตำบลบางฉลงตำบลบางแก้วตำบลราชาเทวะตำบลหนองปลือรุ่น 3 ตำบลปากน้ำตำบลเทพารักษ์ตำบลสำโรงเหนือตำบลบางด้วนตำบลบางโปรงตำบลแพร่กษาตำบลแพร่กษาใหม่รุ่น 4 ตำบลปากน้ำตำบลบางเมืองตำบลบางเมืองใหม่ตำบลท้ายบ้านใหม่ตำบลท้ายบ้านตำบลบางปูตำบลบางปูใหม่รุ่นที่ 5 ตำบลคลองด่านตำบลเปรงตำบลคลองสวนตำบลบางพลีน้อยรุ่น 6 ตำบลบางบ่อตำบลบางเพียงตำบลบ้านระกาศตำบลคลองนิยมรุ่น 7 ตำบลปากคลองตำบลในคลองตำบลบ้านคลองสวนตำบลแหลมฟ้าผ่าตำบลนาเกลือรุ่น 8 อำเภอบางเสาธงทั้งหมดรุ่นที่ 9 ถึง 10 อำเภอพระประแดงหลังจากการฝึกอบรมหลักสูตรอาสาพัฒนาพึ่งพาได้มุ่งหมายสุขภาพดีประจำปี 2563 แล้วนายชนสวัสดิ์ อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบกระเป๋าอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่เจ้าหน้าที่อสม.ชำนาญการสำหรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้ประชาชนชาวสมุทรปราการได้รับประโยชน์สูงสุดต่อไปท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงปรบมือขอบคุณนายชนสวัสดิ์ อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการที่มีความห่วงใยและเห็นความสำคัญต่อเจ้าหน้าที่อสม.ที่ได้ควักงบประมาณส่วนตัวจัดซื้อกระเป๋าอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือดูแลประชาชนต่อไปทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน